เห็นไหมครับ พิมพ์ปรกโพเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับ เจอน้อยหมดในหนังสือหลวงปู่คำเองก็พูดว่าเป็นพิมพ์ ที่สมเด็จพระจารย์โตสร้างเมื่อเลื่อนสมณศักดิ์ ถ้าพูดง่ายๆถือว่าเป็นพิมพ์พระสมเด็จเลื่อนสมณศักดิ์ก็ว่าได้ องค์นี้เนี่ยเป็นกรุวัสตือนะครับ มีความสวยงามนะครับ ด้านในครับ เป็นพระจริงๆก็เป็นพระเกศบัวตูมนี่แหละนะครับนี่บัวตูมนะครับ มีพระเกศมาลานะครับ สังฆติชัดเจน มีขอบจีวรนะครับนั่งขัดสมาธิเพชร มีเส้นนิสีนะเส้นบัวลูกแก้วไม่มีชายจีวรที่ข้อศอกซ้าย นะครับเมื่อกี้ลืมพูดไป ถ้าเป็นพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ ไกเซอร์ที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับ ในกรุ พระธาตุพนมจำลองวัดพระแก้ววังหน้านะครับ ที่เป็นเรืองแสงเนี่ยก็ประกวดด้วยนะครับ บางองค์ก็มีเนี่ยฝัง นะครับ ลูกปัดทวารวดีนะครับก็ได้ ส่วนพิมพ์ปรกโพนะครับก็จะมีพิมพ์พระประธานปรกโพ ซึ่งเนี้ยก็พิเศษอีก